โรคสมาธิสั้นนะครับเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพัฒนาการทางด้านของการรอคอยของน้องนะครับจะเป็นปัญหาที่เกิดจากการที่เด็กคนนึงไม่สามารถที่จะจดจ่อหรือรอคอยหรือยั้งใจตัวเองให้ทำหรืออยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งได้นานๆ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเราทราบกันแล้วครับว่าต้นเหตุของโรคสมาธิสั้นเนี่ยเกิดจากสมองส่วนหน้าครับมีการทำงานที่น้อยกว่าปกติสมองส่วนหน้าจะทำหน้าที่ในการประมวลครับว่าณเวลานั้นควรทำหรือยังไม่ควรทำนะครับเมื่อสมองส่วนหน้าเราทำงานดีมันก็จะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ควรทำและก็ให้เราทำกิจกรรมนั้นต่อไป ในเด็กสมาธิสั้นเนี่ยสมองส่วนหน้าของเขาเนี่ยทำงานน้อยกว่าปกติครับทำให้เวลาสมมตินั่งเรียนอยู่ปรากฏว่าเขาคิดดูการ์ตูนมาสนุกจังเลยเขาก็จะเดินไปคุยกับเพื่อนเลยโดยที่อาจจะไม่ได้ยั้งว่าเฮ้ยยังไม่ควรทำนะเวลานี้ต้นเหตุที่ทำให้น้องๆมีอาการของสมาธิสั้นเกิดขึ้นนะครับซึ่งปัจจัยพวกนี้มันก็มีปัจจัยเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหมายความว่าถ้าสมมติว่าน้องๆมีญาติพี่น้องหรือมีคนใกล้ชิดที่เป็นสมาธิสั้นก็ทำให้เด็กๆมีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นสมาธิสั้นมากกว่าเด็กคนอื่น มันก็จะออกมาเป็นสามรูปแบบหลักๆนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือออกมาในรูปแบบของพฤติกรรมทางกายหรือเราเรียกว่าความซนครับนะครับรูปแบบที่สองที่จะโชว์ออกมาก็จะเป็นเรื่องของความเหม่อและรูปแบบที่สามก็จะเป็นรูปแบบที่ออกมาเป็นด้วยการแสดงออกทางอารมณ์ครับเราเรียกว่าความหุนหันพลันแล่นดังนั้นพฤติกรรมที่เราจะสามารถสังเกตเด็กสมาธิสั้นได้จะมีทั้งหมดสามรูปแบบก็คือหนึ่งซน สอง เรื่องของความเหม่อและสามคือเรื่องของความหุนหันพลันแล่นครับ สิ่งที่เราจะช่วยเขาได้อันดับที่หนึ่งเลยคือจำเป็นมากคือต้องกินยาครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ายาเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้น้องเนี่ยมีสมาธิที่ดีขึ้นนะครับเพราะตัวยาเองอะครับมันจะไปช่วยเพิ่มการทำงานสมองซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังเข้าใจผิดเนาะว่าอุ๊ยยาทำให้น้องนิ่งทำให้น้องอยู่เฉยแปลว่ายามันต้องกดประสาทแน่เลยแต่จริงๆไม่ใช่ครับยาสมาธิสั้นเนี่ยมันจะไปเพิ่มการทำงานของสมองส่วนหน้าตัวยาเองเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเด็กเองก็จะสามารถที่จะอยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งได้นานขึ้นได้มีสมาธิมากขึ้นนี้เป็นปัจจัยหลักเลยคือถ้าน้องได้กินยาจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ได้แปลว่ากินยาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการรักษาสมาธิสั้นเรายังจำเป็นจะต้องฝึกหรือปรับพฤติกรรมให้เขาสามารถควบคุมตัวเองได้แล้วทำไมหมอถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นปรับพฤติกรรมอย่างเดียวได้ไหม ได้ครับแต่ยากมาก ถ้าคุณแม่คุณพ่อปรับพฤติกรรมอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่จะเหนื่อยมากๆเลยครับ ซึ่งทางการแพทย์เรายืนยันและ แล้วเรามีการวิจัยเรียบร้อยแล้วครับว่าจริงๆแล้วการรักษาแบบควบคู่เป็นเรื่องที่ดีครับ คือกินยาเป็นหลัก แล้วก็ปรับพฤติกรรมเป็นรอง จะช่วยทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะหยุดยาได้ในอนาคต แล้วก็สามารถหายจากโรคสมาธิสั้นได้ครับ ถามว่าถ้าพอเรารู้แล้วว่าน้องเป็นสมาธิสั้นแล้วเราไม่รักษาจะเกิดอะไรขึ้นไหม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราคงเคยได้ยินหลายๆครั้งกับผู้ใหญ่ที่บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวโตขึ้นไปมันก็จะดีขึ้นเนาะ โตขึ้นไปก็จะนิ่งขึ้นเนาะ ตรงเนี้ยหมอบอกเลยนะครับว่าโตไปน้องจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถนิ่งได้เท่าเพื่อนๆ ถ้าจะพูดกันแบบเทียบง่ายๆก็คือสมมุติว่าเด็กสมาธิสั้นคนหนึ่งไม่ได้รับการรักษานะครับ เมื่อเขาโตขึ้นเขาอาจจะไม่สามารถนั่งอ่านหนังสือได้นานเท่าเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นอุปสรรคทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาครับ เช่นปัญหาการเรียน เกิดความไม่สนุกกับการเรียน ไม่อยากเรียนเกิดขึ้นตามมาครับ สอง เมื่อมีปัญหาเรื่องการเรียนก็จะมีปัญหาเรื่องสังคมในโรงเรียนต่อมาครับ สุดท้ายครับ คือปัญหาเรื่องของอารมณ์ ต้องบอกเลยครับว่าเด็กสมาธิสั้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีปัญหาโรคซึมเศร้า จริงๆแล้วโรคสมาธิสั้นรักษาหายได้นะ แต่มันมีระยะเวลาอยู่ถึงจุดหนึ่ง อาจจะทำให้น้องต้องกินยาไปยาวๆหรือว่ารักษาหายากขึ้น โดยปกติแล้วเราแนะนำกันครับว่าเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเราอยากจะให้กินยาก่อน สิบสอง ปีนะครับ เพราะแนวโน้มการรักษาจะดีกว่าเด็กที่กินยาหลัง สิบสอง ปี แต่ละวัยเนี่ยมันจะมีพัฒนาการหรือว่าการพัฒนาสมองเนี่ยไม่เท่ากัน หมอยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ถึงห้า ปีนะครับ จะมีการสร้างเซลล์ประสาทเพิ่มเติมขึ้นมา แต่พอเลยไปจาก ห้า ปีไปแล้ว จนถึง สิบสอง ปี มันจะไม่สร้างใยประสาทแล้วครับ หรือจะสร้างน้อยลงมาก ดังนั้นสมองเด็กในวัย ห้าถึงสิบสอง ยังสามารถพัฒนาได้ แต่ก็ยังไม่ดีเท่ากับเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี ช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ทำการรักษาหรือว่ารักษาได้หายได้เร็วขึ้น แต่พอเลย สิบสอง ปีครับ สมองของเราเนี่ยจะเริ่มมีการสร้างใยประสาทน้อยลง และจะมีการทำลายเซลล์ที่ไม่ได้ใช้ไปเรื่อยๆครับ งั้นอัตราการเพิ่มของการทำงานของสมองมันจะลดลง นะครับ หรืออาจจะเท่าเดิม ดังนั้นแนวโน้มหลัง สิบสอง ปี อาจจะทำให้น้องเนี่ยรักษาได้ยากกว่าเด็กในวัยที่อยู่ในวัย ห้าถึงสิบสอง ปีครับ